สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก ด้านบนก็เป็นทางยกระดับรถไฟฟ้าสายสีม่วง ส่วนต่อขยายจากเตาปูนนะครับ ไปจนถึงครุในพระประแดง ด้านขวาก็เป็นซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสาม คลิปนี้ผมพามาชมความคืบหน้าสถานีครุใน ก็เป็นหนึ่งสถานีในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ล่าสุดอยู่ระหว่างงานติดตั้งคานคอนกรีตสำเร็จรูป รองรับโครงสร้างสถานีครุใน สำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างสถานีครุใน งานโยธาตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด ก็เป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่ง และสถานียกระดับ รวมถึงอาคารจอดรถไฟฟ้า และอาคารจอดแล้วจร ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ซึ่งอยู่ในสัญญาที่ ห้า ก็คือตั้งแต่บริเวณแถวตลาดดาวคะนอง จนมาถึงครุใน พื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นส่วนต่อขยายมาจากสถานีเตาปูน สิ้นสุดบริเวณตลาดครุในพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับภาพรวมความก้าวหน้าทั้งโครงการ ณ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้งานโยธาทำได้ หกสิบสามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์สถานีครุใน เป็นสถานีสุดท้ายของโครงการ โดยมีจุดขึ้นลง สี่ จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่ หนึ่ง อยู่บริเวณพื้นที่ว่างบริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทย ทางขึ้นลงที่ สอง อยู่บริเวณศูนย์ซ่อมช่วงล่างรถยนต์พรเทพโชคอัพ ทางขึ้นลงที่ สาม พื้นที่ว่างบริเวณปากซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ ทางขึ้นลงที่ สี่ ข้างปั๊มซัสโก้ติดกับคลองเจ๊กทิม ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลงที่หนึ่งนะครับ อยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก ก็อยู่ด้านข้างของ บริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทย ก็มีงานหล่อคานนะครับ คานที่เห็นสั้นๆก็เป็นคานที่ยึดติดตั้งสกายวอล์ก ก็จะมีสกายวอล์กนะครับจากสถานี แล้วก็เดินมานะครับแล้วก็มาลงที่ จุดขึ้นลงที่หนึ่งนะ ด้านข้างของ บริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทยได้นะครับแล้วก็จะมีฝั่งตรงข้าม ซึ่งอยู่ ในฝั่งถนนสุขสวัสดิ์ฝั่งขาเข้านะครับ อยู่ตรงข้ามกันข้างปั๊มซัสโก้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่สี่ ตอนนี้ผมก็ข้ามฝั่งมานะครับตรงนี้เป็นงานก่อสร้าง ทางเข้าออกในจุดที่สี่นะครับ ก็จะมีคานรองรับสกายวอล์กจากสถานี ก็สามารถเดินมานะครับ แล้วก็มาขึ้นลง จุดที่สี่นะครับตรงนี้เป็นทางเข้าออกอยู่ด้านข้างของปั๊มซัสโก้ ก็มี ติดตั้งรั้วไว้นะครับตอนนี้ งานก่อสร้าง ก็ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างนะครับ อยู่ระหว่างการเตรียมพื้นที่ โดยทางรฟม.ได้คำนึงถึงอัตลักษณ์ของพื้นที่ โดยได้ให้โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก โดยดำเนินการออกแบบสถาปัตยกรรมสถานีรถไฟฟ้าในส่วนที่เป็นสถานีใต้ดิน ให้มีความกลมกลืนกับพื้นที่ เช่นสถานีรัฐสภา สถานีศรีย่าน สถานีวชิรพยาบาล สถานีหอสมุดแห่งชาติ สถานีบางขุนพรหม และสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่นและเป็นที่ประทับใจแก่ผู้ใช้บริการ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก มีแนวเส้นทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม หรือว่า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง ที่สถานีเตาปูน รองรับการเดินทางของประชาชนจากจังหวัดนนทบุรีเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในและสถานที่สำคัญบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ ไปยังพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตร โดยแบ่งเป็นโครงสร้างใต้ดิน สิบสี่จุดสองเก้า กิโลเมตร และโครงสร้างทางยกระดับ เก้าจุดสามสี่ กิโลเมตร มีสถานีใต้ดิน สิบ สถานี และสถานียกระดับ เจ็ด สถานี โดยทางรฟม.ได้เริ่มก่อสร้างโครงการมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนนี้ผมมายืนอยู่นะครับ ในจุดขึ้นลงที่สองนะ ตรงนี้ก็บริเวณด้านหน้าศูนย์ซ่อมช่วงล่างนะครับ พรเทพโชคอัพ ก็จะมีทางเดินสกายวอล์กนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งคานนะ เป็นคานรองรับสกายวอล์กนะครับ สั้นๆ ก็จะมาลงที่จุดที่สองนี้นะครับ ด้านหน้าของศูนย์ซ่อมช่วงล่าง พรเทพโชคอัพ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม ก็จะมีทางขึ้นลงนะครับ ตรงนั้นก็เป็นจุดที่สามนะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบนะครับ ตรงนี้จะมีทางเข้าออกนะครับ ก็จะมีสกายวอล์กนะ ติดตั้งสกายวอล์กแล้วก็มาลงนะครับ ขึ้นลงที่บริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นลงจุดที่สามตอนนี้ผมขยับมาอยู่บริเวณแถวตลาดครุใน ตรงนี้ก็เป็นสะพานลอยนะครับ ยืนอยู่ด้านล่างก็เป็นฝั่งขาออก รถก็จะมุ่งหน้าไปทางองค์พระสมุทรเจดีย์มองไกลๆนะครับ ก็จะเห็นทางยกระดับ ตรงนั้นก็เป็นทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษก โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ก็มาสิ้นสุดสถานีที่ครุในนะ หลังจากนั้นนะครับ ก่อนถึงทางด่วนวงแหวนกาญจนาก็จะเลี้ยวขวา ไปศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ บริเวณแถวด่านเก็บค่าผ่านทางบางครุสาม คลิปนี้ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สถานีครุในความคืบหน้า ก็จะอยู่ในส่วนของงานก่อสร้างทางยกระดับซะมากกว่านะครับ ตัวสถานีแล้วก็ทางขึ้นลงสถานีนะครับ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าช้าๆหน่อยนะ จะมาเร็วในส่วนที่เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้า ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี พี มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ